ไปแล้วครับสำหรับเมนบอร์ดที่มีคนถามเข้ามาเยอะเลยใบนี้ สวยมาก มีคนถามว่ามีตำหนิตรงไหนไหมแชทมาหลายคนเลยครับ บอร์ดไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีเลย เอาให้ดู ได้นี่ไปด้วย ซึ่งก็ยังไม่ได้แกะดูเลยว่ามันคืออะไร ผมยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวคุณลูกค้าก็นำไปลองดูนะครับว่ามันน่าจะเป็น ไม่รู้อะเหล็ก อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นบอร์ดใบนี้ครับ สวยมาก สวยมากไร้ตำหนินะ ชื่อของมันก็คือ ASRock แซด หกเก้าศูนย์ Steel Legend ดี ห้า ก็คือใช้กับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า มี Voice จากทาง Gling-Corporation ดอท คอม นะครับ ไม่มีตำหนิตรงนี้ พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกนะ เนี่ย เห็นไหม พลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลอกออกนะ ดึงตรงนี้ลงมาก็ลอกออกนะ ฝาหลังเป็นอย่างนี้ติดมาเลย ภาคจ่ายไฟเป็น แปดบวกแปด ความสวยก็เอาไป เก้ากะโหลกเลย ต่อไฟต่อพัดลมได้เยอะมาก สล็อตแรม สี่ สล็อต ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ มี Hyper เอ็ม ดอท ทู ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู มีวัสดุป้องกันแรม แข็งแรง มอสเฟตเรียงตัวสวยมาก มาดูขากัน ขาก็ต้องแกะให้ดีนะครับ แกะแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ มันจะหลุดออกมาอย่างนี้ ตอนกดนี่ต้องระวัง เหล็กนี่แข็งมาก กดต้องระวัง ถ้าดีดถูกนิ้วจะเจ็บมาก ขารับ ซี พี ยู สวยจัดจัด วางนี้ลงไปก่อน แล้วค่อยงับลง ตอนงับลงต้องระวัง กดให้ดี เห็นไหมครับ แล้วค่อยให้มันกึบเข้าไป ห้ามพลาด ตอนตอนวางฝานี่ก็ห้ามพลาด ล็อกจากด้านบน ตัว ตัวงัดต้องอยู่ข้างล่าง แบบนี้ เห็นไหม มันจะลงพอดี แล้วมีเสียงดังแก๊บ แล้วมันจะแน่นไม่ออก แบบนี้ มันจะปกป้องขา ไม่ให้อะไรเข้าไปทำร้ายได้ มี เอ็ม ดอท ทู Armor อยู่ใต้ M สล็อต เอ็ม ดอท ทู อยู่ใต้ เอ็ม ดอท ทู Armor หนึ่งช่องก่อน เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi Ultra เอ็ม ดอท ทู แล้วยังมี เอ็ม ดอท ทู ข้างล่างอีก เดี๋ยวดูก่อนนะ หนึ่ง เอ่อ ข้างล่างเหรอ ต้องช้อนดูเว้ย เอ่อ อีกหนึ่งช่อง ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม เอ็ม ทู Wi-Fi หนึ่ง เอ็ม ดอท ทู NVMe สาม เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi หนึ่ง สล็อต SATA อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกแปดช่อง ใส่กับ Intel ซี พี ยู List ต้องไปดูนะครับ แต่โดย โดยประมาณแล้วก็จะเป็น Gen สิบสอง ถึง Gen สิบสี่ ต้องไปดูอีกทีนึงอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ แต่มันเริ่มที่ Gen Gen สิบสอง ใส่ได้ อืม เพราะเป็น แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแพ็กกัน ก็สวยทั้งใบ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลย แข็งแรง มีผลเทสอยู่บนกิ้งครอบนะครับ ใบนี้ก็ถือว่า อันนี้ก็พลาสติกยังไม่แกะ เนี่ย แกะพลาสติกตรงนี้นะ แกะออกมาเอง เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ ที่มันเปิดออกมาได้ ยังไม่แกะเลย ใบนี้ก็ถือว่าโอเคมากในการเทสก็คือ ค่อนข้างเป็นบอร์ดที่พรีเมียมอยู่ แซด หกเก้าศูนย์ คนถามมาเยอะมาก อันนี้ก็ได้แพ็คมาฟรีนะ และมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจตัวไหนก็ดูได้บน YouTube แล้วก็เว็บไซต์ก็จะทำรองรับทุกอย่างไว้แล้ว ให้กดได้อย่างง่ายดายนะครับ ใส่ตะกร้า มีคลิปให้ดู มีราคา มีอะไรครบเครื่อง นี่ก็ใส่นี่ลงไปก่อน ป้องกัน ข้างล่างมีพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นนุ่มๆอีกทีนึง ป้องกันบอร์ดรอรับได้เลยนะครับ คุณลูกค้าที่น่ารัก มาจัดบอร์ดโหดๆไปแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามช่อง Gling-Comp on YouTube นะครับ ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แต่ก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงด้วยนะครับ บางที เช่น การ์ดซาวด์ ไมโครโฟน เพราะว่าผมชอบอะไรพวกนี้ เอฟเฟกต์ดนตรีต่างๆ ตอนนี้ก็มี Boss ดี บี สอง ขายอยู่บนเว็บนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ของ Blue Diver แล้วก็ยังมี loop ขายอยู่นะครับ loop ของโรวิน แล้วก็มีการ์ดสาวของ ชื่ออะไร Scarlett Focusrite อะไรอย่างนี้นะครับ มีไมค์ของ Asden เป็นไมค์ shotgun เนาะ อ่ะ นี่ เสร็จแล้ว ปึ๊บ สวยเลย แน่นๆ ปึกปัก จะวางลงไปในนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะมายัดให้เต็ม ให้แน่น ป้องกันให้สุดๆไปเลย อ่ะ แต่ต้องแพ็คอันนี้ก่อนหนึ่งชั้นก่อน ตอนนี้ก็มีคลิปล่าสุดณวันนี้ก็จะมีคลิป i เอ้ย เออ ไอ เจ็ดหกพันเจ็ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super นะครับ ที่เพิ่งทำคลิปไป แล้วก็จะมี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ที่กำลังจะทำเพิ่ม นึบ อ่าฮะ นุ่มๆ สวยๆ ไว้อย่างนี้ ต่อไปก็หาทางยัดข้างๆ ตรงนี้ไม่ให้อะไรเข้าไปโดนได้ก็ ต้องตัด กันไว้เลย อืม อื้อหือ รับรอง ปึกปักอ่ะ บอกเลยว่า ปึกปักเลย ตรงนี้พอดีเลยนะ เป็นมุมที่แบบ ปิดได้พอดีแล้วไม่โดนแน่นอน โคตรแน่นอ่ะ เออ ยัดไม่ลงแล้วเนี่ย อืม ตรงไหนอีก ตรงนี้มันไม่ได้ไม่ลงแล้วอะแน่นมาก เสียงอะไรวะ นกเหรอ นกอะไรร้องอย่างงี้ เฮ้ย แมว เฮ้ย กุ๊ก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 เฮ้ย อันนี้เรา เฮ้ย อันนี้เร็ว ดูมันเดิน นกมาดูผมแพ็คของ สวยครับ นี่นะ ดูเหมือนเละๆนะ แต่จริงๆเป็นการตัดกระดาษ เอ้ย ตัดพลาสติกกับกล่องกระดาษ ดูการป้องกันไปนะครับ ปิด คราวนี้ก็จะแน่นหนาเลย นี่ รอรับได้เลยนะ ลูกค้า กันข้างล่าง กันข้างๆ กันข้างบน กันข้างหน้า ครบ อย่างแน่นเลย อ้าว ปิดผนึก ซีลปิดผนึก ใครจะคลายผนึกนี้ต้องมี อาคม เอ้ย มีเมจิก มาคลายผนึก มีกุญแจดาบหิน โหดๆครับ ใบนี้ใช้ไปเลยยาวๆ เดี๋ยวของมาถึงมือคุณลูกค้าแกะมาก็ น่าจะชอบนะ ผมว่า เพราะว่า พลาสติกยังไม่ลอกเลยอะ อ่ะ เสร็จแล้ว ปึกปึก รอรับได้เลยครับ ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Corporation เสมอมาครับ รับชมได้บนเว็บ รับชมได้บน YouTube หรือเพจ Facebook ก็ได้ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้ะ